หลุมปกติก็ตรงแก้มก็จะเป็นแผลเป็นที่เป็นเป็นหลุมจากสิวนะครับก็ก็ตื้นขึ้นนะครับก็ผิวหน้าก็ดูดีขึ้นครับ ผมโยครับก็ปกติมีปัญหาสิวแล้วผิวมันครับแล้วก็มี แผลเป็นจากสิวนะครับเพราะว่าสิวขึ้นเยอะเลยก็ยิ่งใส่หน้ากากอนามัยตอนออกจากบ้านเนี่ยก็ สิวก็จะอยู่ใต้หน้ากากเนี่ยถ้ารอบๆตรงช่วงช่วงที่หน้ากากปิดอยู่อย่างคางอย่าง รอบๆปากตรงแก้มเนี่ยก็มีสิวเยอะนะครับ ก็หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ วาย แปด เป็นภรรยานะแนะนำมาให้ให้มาลองใช้ดู สิวก็ ก็ยุบลงนะครับ ก็นี่ก็ถือว่ายุบลงไปพอสมควรแล้ว แผลเป็นจากสิวก็จางลงหลุมปกติก็ตรงแก้มก็จะเป็นแผลเป็นที่เป็นเป็นหลุมจากสิวนะครับก็ก็ตื้นขึ้นนะครับก็ผิวหน้าก็ดูดีขึ้นครับ